สวัสดีคุณผู้ฟังช่อง Scary Podcast ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที่จะนำมาเรื่องราวต่างๆที่มีความหลอน ความน่ากลัว ความสยอง ทั้งเรื่องภูตผีวิญญาณและเรื่องของคน มาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังเป็น podcast ด้วยนะครับ วันนี้ผมมีตำนานเรื่องเล่าของพระธาตุขามแก่นมาเล่าให้ฟัง ว่ามีประวัติเรื่องราวเป็นอย่างไร มีความลี้ลับอะไรบ้าง มีความเชื่ออย่างไร หากคุณผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ พระธาตุขามแก่น เป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดขอนแก่น แต่เดิมเรียกพระธาตุบ้านขาม แต่ว่าไม่พบประวัติหรือจารึกระบุการสร้าง ในสมัยนั้นพระราชสารทันมุนี หรือกันหาประภาสโร เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น ได้มีโอกาสไปนมัสการพระประถมเจดีย์ภายในจังหวัดขอนแก่น จึงดำริว่าจังหวัดขอนแก่นควรมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดบ้าง จึงได้สืบหาหลายๆสถานที่ จนมาพบพระธาตุบ้านขาม และพอสืบหาประวัติกันก็ไม่พบประวัติอะไร จึงให้ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าประวัติให้ฟังและเรียบเรียงใหม่ โดยมีหลายสำนวน โดยในปัจจุบันตำนานพระธาตุขามแก่นก็เป็นสำนวนของนายสมควรพละเก้า พระธาตุขามแก่นเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ เป็นเจดีย์ที่สำคัญและเก่าแก่ที่สุดในประวัติศาสตร์เมืองขอนแก่น เป็นประดิษฐานอยู่ที่วัดเจติยภูมิ บ้านขาม หมู่ที่หนึ่ง ตำบลบ้านขาม อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นที่เคารพบูชาของชาวจังหวัดขอนแก่น และในจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงประเทศเพื่อนบ้านด้วย พระธาตุขามแก่น มีลักษณะเป็นเจดีย์ยอดฉัตรทองคำ สูง สิบเก้า เมตร มีลักษณะประกอบด้วยฐานโบคว่ำสองชั้น ลักษณะโค้งขึ้นไปเป็นบัลลังก์ ต่อด้วยเรือนธาตุและยอดธาตุ ซึ่งย่อมุมกลีบมะเฟือง จากนั้นจึงเป็นสวนปลียอดและฉัตร พระธาตุขามแก่น มีตำนานเล่าขานกันว่า คณะอัญเชิญพระอังคารธาตุของพระพุทธเจ้า จากเมืองโมรี ซึ่งเป็นประเทศกัมพูชาในปัจจุบัน นำโดยกษัตริย์เจ้านครโมรี พร้อมด้วยพระอรหันต์เก้าองค์ ได้เดินทางเพื่อนำพระอังคารธาตุไปบรรจุในพระธาตุพนม ซึ่งระหว่างนั้นยังสร้างไม่แล้วเสร็จ ระหว่างทางได้แวะพักในบริเวณดอนมะขาม อันเป็นที่ตั้งของพระธาตุขามแก่นในปัจจุบัน ซึ่งมีต้นมะขามใหญ่ที่ตายแล้วเหลือเพียงแก่น และได้นำพระอังคารธาตุไปวางพักไว้บนแก่นมะขาม รุ่งเช้าจึงเดินทางมุ่งสู่สถานที่ก่อสร้างพระธาตุพนมต่อไป เมื่อไปถึงปรากฏว่าพระธาตุพนมได้สร้างเสร็จแล้ว จึงต้องนำเอาพระอังคารธาตุกลับเส้นทางเดิม โดยตั้งใจว่าจะนำกลับไปยังนครโมรีของตนตามเดิม เมื่อกลับมาถึงดอนมะขามที่เคยพักแรม ได้เห็นมะขามต้นที่ตายเหลือแต่แก่น กลับฟื้นคืนชีพแต่เขียวใบชอุ่มอย่างน่าอัศจรรย์ จึงพร้อมใจกันสร้างพระธาตุครอบต้นมะขาม และบรรจุพระอังคารธาตุไว้ และพระพุทธรูปบรรจุไว้ภายใน และให้นามว่าพระธาตุขามแก่น พร้อมทั้งสร้างวัดเป็นที่พำนักของพระอรหันต์ทั้งเก้าองค์เคียงคู่องค์พระธาตุ พร้อมสร้างบ้านเรือนปักถิ่นฐานในบริเวณใกล้เคียงอีกด้วย ตำนานพระธาตุขามแก่น เป็นตำนานที่มีความเกี่ยวพันกับพุทธศาสนาและความศักดิ์สิทธิ์ แต่ในมุมมองของตำนานผีที่ผสมผสานความเชื่อของชาวบ้านก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจอยู่เช่นกัน เรื่องราวเริ่มต้นจากการที่มีเกวียนขนไม้มะขามใหญ่มายังบริเวณที่ตั้งพระธาตุในปัจจุบัน ไม้มะขามต้นนั้นเดิมทีถูกเตรียมไว้สำหรับใช้เป็นหลักไม้ผูกช้างเผือกที่ถูกจับมาได้ แต่เมื่อขบวนเกวียนเดินทางมาถึงยังสถานที่ดังกล่าว เกิดเหตุประหลาดขึ้น คือ ไม้มะขามต้นนั้นฝังลงไปในดิน โดยไม่สามารถนำขึ้นได้ ไม่ว่าผู้คนจะพยายามอย่างไร ก็ไม่สามารถนำขึ้นมาได้ ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เชื่อกันว่าไม้มะขามต้นนี้ถูกวิญญาณอาถรรพ์ของผืนดินสิงสถิตอยู่ ทำให้ไม่สามารถขนย้ายออกไปได้ เพราะเชื่อว่าเป็นการรบกวนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้น ชาวบ้านจึงตัดสินใจปล่อยให้ไม้มะขามฝังอยู่ที่เดิม และต่อมาได้สร้างพระธาตุขึ้นในบริเวณนั้น กลายเป็นที่มาของชื่อพระธาตุขามแก่น ซึ่งหมายถึงมะขามที่เป็นแก่นหรือเป็นหลัก นอกจากนี้ชาวบ้านในท้องถิ่นยังเล่ากันว่า ในยามค่ำคืนบริเวณรอบๆพระธาตุจะมีวิญญาณคอยเฝ้ารักษาสถานที่ และบางคนได้ยินเสียงแปลกๆ หรือเห็นเงาประหลาดเป็นบางครั้ง โดยเฉพาะในช่วงวันพระใหญ่ วิญญาณเหล่านี้ถือเป็นผู้ปกป้องพระธาตุและไม่ทำร้ายใคร หากผู้คนไม่กระทำการใดๆที่เป็นการลบหลู่ และนี่ก็เป็นประวัติและตำนานเรื่องเล่าสั้นๆ เกี่ยวกับพระธาตุขามแก่น พระธาตุประจำจังหวัดขอนแก่น หากคุณผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ผมจะได้มีกำลังใจในการสรุปเรื่องราวต่างๆ และนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ